คุณอยู่ใกล้คนแบบไหน คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น คน 3 ประเภทที่ Warren Buffett ไม่ต้องการร่วมงานด้วย
และนี่คือ Strategic Man Podcast.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะ วันนี้ผมก็มีบทความดีๆ เป็นเรื่องราวของ Warren Buffett นะฮะมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ก็เป็นบทความที่มาจาก เว็บไซต์นะฮะ inc.com นะฮะ เป็นเรื่องราวของ Warren Buffett นะฮะ ซึ่งบทความนี้ก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่านะครับ Warren Buffett say you can have success by following one personal principle he swears by นะก็คือเป็นหลักการของ Warren Buffett เนี่ยที่เขาสาบานเลยว่าเขา จะไม่พลาดในเรื่องนี้นะฮะก็คือเป็นหลักการที่เขาจะเลือกคนที่ เขาจะ ร่วมทำงานด้วยนะครับ อันนี้เรื่องราวเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ Warren Buffett เนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีหุ้นระดับโลกนะครับ ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะเขาบอกผู้ถือหุ้นของเขานะฮะในงานประชุมผู้ถือหุ้น ประจำปีนะเมื่อประมาณปี 1989 นะฮะเขาบอกว่าบริษัทของเราเนี่ยจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลยนะฮะถ้าเกิดเรา ได้ไปร่วมงานกับคนที่แย่ๆนะฮะหรือว่าก็ใช้คำพูดว่า bad person นะครับ อีก10ปีต่อมาเนี่ยเขาก็เอาคำพูดเนี่ยไปพูดให้กับ นักศึกษา MBA นะฮะ ใน มหาวิทยาลัยฟลอริดาเนี่ยเขาบอกว่า ผมจะทำงานกับคนที่ผมชอบเท่านั้นนะฮะถึงแม้ว่า สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยถ้าเกิดผมต้องไปทำกับคนที่ผมไม่ชอบเนี่ยมันจะทำเงินเป็นร้อยๆล้านเหรียญเนี่ยผมก็จะไม่ขอทำงานกับคนประเภทนั้นนะฮะคือพูดง่ายถ้าเกิดไปทำงานกับใครแล้วคนคนนั้นทำให้เขารู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่มีความสุขเนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานกับคนประเภทนี้เลยนะครับ วอร์เรนกล่าวว่าการทำงานนะฮะหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยกับคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะฮะ เป็นความเสี่ยงยังไงนะฮะก็คือเพราะยิ่งอยู่กับคนประเภทนี้นานเท่าไหร่นะฮะก็จะทำให้เรากลายเป็นคนแบบเขานะฮะ คือแบบว่าอยู่ใกล้ๆคนแบบไหนเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่ Warren Buffett พูดว่าเขาจะต้องเลือกคนที่เขาชอบนะเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับคนที่เขาไม่ชอบนะเพราะว่าคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยมันจะทำให้เขา ถูกกลืนหรือว่ากลายเป็นคนในแบบที่เขาไม่ชอบอะไรประมาณนั้น Warren Buffett เนี่ยบอกว่ามีคน 3 ประเภทนะครับที่เขาไม่อยากร่วมงานด้วยนะฮะ ประเภทที่ 1 นี่คือใครก็คือบุคคลประเภท my way or highway attitude นะก็คือ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะคือคนพวกนี้เวลาทำอะไรเนี่ย ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการนะ แต่เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย มักจะแก้ปัญหาไม่ได้นะแถมแก้ปัญหาไม่ได้แล้วยังทำปัญหาให้เพิ่มขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ Warren Buffett บอกว่าเขาไม่อยากทำงานด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากที่จะเอ้ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ฉันต้องการเนี่ยเวลาใครเสนออะไรมานะคนประเภทนี้ก็จะเหมือนบอกฉันไม่เอานะฉันจะทำตามแนวทางของฉันนะ นอกจากไม่สนแล้วบางทีก็ยังบูลลี่ในสิ่งที่คนอื่นเสนอมาก็คือเหมือน discredit อะว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาฉันจะทำแบบที่ฉันต้องการอะไรประมาณนั้น บุคคลประเภทที่2นะครับก็คือบุคคลประเภทที่เรียกว่า having their hands on everything นะหรือพูดเป็นภาษาไทยคือเผือกในทุกๆเรื่องนั่นเองนะครับก็คือบุคคลประเภทนี้นะครับ เวลาทำอะไรเนี่ยต้องการเข้าไปยุ่งนะหรือว่าเข้าไปเผือกในทุกๆเรื่องเลย คือแบบว่าเขาจะไม่เชื่อใครเลยนะทุกอย่างเขาจะต้องมีส่วนร่วมเขาจะต้องรับรู้นะเขาจะต้องเข้าไปยุ่งอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอคนประเภทแบบนี้นะก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกโอ้อึดอัดจังเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดคนพวกนี้เป็นผู้บริหารนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารแบบสไตล์หลงจู้อ่ะนะก็คือชอบล้วงลูกนะหรือว่าที่เขาเรียกว่า micro management นะครับนะฮะนี่คือประเภทที่ 2 ที่ Warren Buffett ไม่ต้องการทำงานด้วยนะครับ มาดูประเภทที่3นะฮะประเภทที่ 3 นี่ก็คือ คนพวกที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่า resistant to change นะครับ ก็คือ Warren เขาก็บอกว่าโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นการอยู่รอดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่ามีคนบางประเภทเนี่ยที่นอกจากไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ยังต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นอกจากตัวเองจะไม่ปรับปรุง fix อยู่กับที่เป็นพวก fix mindset แล้ว ก็ยังไปถ่วงให้คนอื่นเขาไม่เจริญ ให้องค์กรไม่เจริญ เพราะว่าการที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง การที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนะฮะ วอร์เรนก็บอกว่าบางครั้งเนี่ย การที่เรามีโอกาสดีๆ ผ่านเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสดีๆ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะแต่มันอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีคน 3 ประเภทเนี่ยเข้ามา เกี่ยวดองหนองยุ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเลือกได้ว่าเราจะไม่ต้องการทำงานกับคนประเภทนี้นะฮะ แต่บางครั้งเราก็เลือกไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นหนทางที่ดีที่สุดคืออะไรนะหนทางที่สุดก็คือการเรียนรู้และปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ในช่อง Strategic Man ความสุขและความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะ ครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ
และนี่คือ Strategic Man Podcast.